ค่ะ เข้ามาลูกเข้ามา ลุก อ่ะลุกซีลุกซีลูกโอ้โหตัวเล็กตัวน้อย เออตัวเล็กตัวน้อยโอ้โห โอ้ยขอให้กิจการการงานการ เงินรุ่งเรืองนะคะเฮงเฮงปังปัง โอเคออกมาอีกลูกยัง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 ไม่ ยังไม่พ้นลูกยังไม่พ้นโอเค โอเค มาอีกลูกมาอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงลูก อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค โอเค โอ้ โอ้ ได้แล้วไม่ต้องคานไม่ต้องคานลงไป โอ้ยป๋าก็เอาด้วยนะ กินอยู่กินอยู่กินอยู่ เขาจะหมุนรอบทิศเลยนะจะหมุนอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยหน่อยปล่อยเลย เขาจะโชว์ตูดเขาจะโชว์ตูดพ่อพจน์ ไม่ต้องกลัวค่ะน้องไม่ทำอะไรนะคะ ผมรู้สึกว่าแม่นิ้งปลื้มใจกับลูกชายและกับน้องชายมากเลยร้องไห้แล้ว ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยป้อนน้องตอนน้องเต้นเสร็จก็ได้ค่ะป๊า อ๋อค่ะ อ่ะใส่ตูดแล้วใส่ตูดแล้ว งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว เฮ้ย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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เติมพลังไหมอ้วนเนี่ยป้าเอากล้วยไว้ให้เนี่ยเติมพลังพี่นิ้งเอาไปให้ลูกกินเลยนะจ๊ะ โอ้ฟังเพลงฟังจังหวะอยู่จับจังหวะด้วย เหมือนก็จับจังหวะด้วยค่ะ มีตังมีตังไง โอ้เต้น ไม่เคยไปออกงานแล้วเต้นไปแล้วได้แบงค์ไงก็เดินหาแบงค์ไงเคยเคยเป็นใช่ค่ะ โอ้จะเดินให้รอบบ้านเลยเหรอลูก <laughs> ผมชื่อดาวมงคลนะครับอายุผมหกปีครับ ติดตามผลได้ที่เพจพลายดาวมงคลและก็ YouTube พลายดาวมงคลค่ะ หกขวบค่ะ โอ้ยได้แบงค์แล้วทีนี้เอาเอามีแรงแล้ว เอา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 กองยาวที่เปลี่ยนเอากองยาวสิ น้องดาวไม่ถนัดแบบนี้น้องดาวถนัดกองยาวอ่ะ โอ้ยเดินหาเลยทีนี้ได้แล้ว เฮ้ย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  อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เออโหยังยังยังมันอยู่ยังมันอยู่เอาไหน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  action action หล่อๆดิ action หล่อๆดิลูก อ่ะช้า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 ๆครับ อ่ะอ่ะอ่ะ ไหน action หล่อๆก่อน action หล่อๆหล่อๆยังไงครับ หนึ่งสองสาม อ่ะหล่อๆหนึ่งสองสาม สองสามเอ๊ ได้ไม่นานนะครับเพราะผมอ้วน อ่าได้ไม่นานนะครับเพราะผมอ้วน ไหนลองนั่งถ่ายรูปสินั่งได้ไหมลูกเอาเอาเอาท่าใหม่อ๋อปวดขา เออ อาเต้นลำระบำชาวเกาะเออ เร็วเร็วลำมาชาวเกาะก่อน <laughs> ผู้ผู้ติดตามสามแสนกว่าแล้วค่ะ
น้ำ น้ำ
เจอเจอ โอ้ยคนเสิร์ฟเสบียง ป๋าเสิร์ฟเสบียงอย่างเดียวเลย <laughs> กลัวลูกหิวป๋าเสิร์ฟเสบียงอย่างเดียวเลย ภาพบรรยากาศนะคะอบอุ่นมากเลย โอ้ย เราไม่เอา ไม่เอา อยากเต้นแล้ว อยากเต้นแล้วหนูอัดอั้นทั้งวันเลยวันนี้
อยากเต้นแล้วนะคะ ขนาดเรา เติมบนรถยังเต้นเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะฉลาดค่ะ
ให้เต้นก่อน
บรรยากาศนะคะอบอุ่นนะคะ โอ้สวยงามมาก
หน่อยเปิดเพลงดีใจ
โอ้ตู้มันบังโอ้
นึกว่าจะมาขึ้น
เดี๋ยวนะคะ
ตกใจเมื่อกี้นึกว่าจะวิ่งมาขึ้น
เอาเพลงหมอลำ
อารมณ์ดีค่ะ
นะคะ แต่ตอนนั้นหนูไป เป็นโทรศัพท์พ่อพุทธนะคะพ่อพุทธใส่รหัสไว้
<laughs> ตายดังขึบขึบกระทบมาใช่โอ้โห
แม่ร้องเพลงไม่ได้เลย
อ่าอาเต้นลำละละบำเจ้าเกาะเออไพเราะลัตนะจับใจเออเสียงหน้า โอ้จำเสียงได้จำเสียงได้ โอ้จำเสียงได้ค่ะ
คนอยากเต้นตอนนี้ก็เลยกำลังหาเพลง
อ๋อก็จะกลับไปนอนที่ครัวนับดาวค่ะ พรุ่งนี้ เดินทางกลับพรุ่งนี้โอเคน้องดาวเดินเข้าไปเลยลูกนู่นหน้าบ้านเลย โอ้โห โอ้ยมีบุญมากลูก <laughs> เราจะมาลุ้นช่วยกันพี่นิกหนูขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในได้ไหมคะหมายถึงว่าหันหน้าออกมาข้างนอกอะค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายหันหน้าไปทางนี้นะคะ ค่ะ อืมมาเลยค่ะป้าเข้ามาเลย
มาค่ะดาวเข้ามาลูก
จะข้านก้อนหรือจะเป่าน้ำก่อนคานเข้ามาก่อน คานเข้ามาก่อนแล้วค่อยเป่าน้ำมันถึงจะไม่ไม่เลอะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้น้องดาวคานเข้ามาก่อนนะคะพี่นิก เป็นสิริมงคลนิดนึงได้ค่ะน้องเข้ามาได้ค่ะน้องชอบคานค่ะ ไม่แตกค่ะไม่แตก โอ้ย <laughs> ลูกโป่งหรือเปล่า พื้นพื้นเหรอคะ เดินเข้ามาเดิน โอเค ค่ะ เข้ามาลูกเข้ามา ลุก อ่ะลุกซีลุกซีลูกโอ้โหตัวเล็กตัวน้อย เออตัวเล็กตัวน้อยโอ้โห โอ้ยขอให้กิจการการงานการ เงินรุ่งเรืองนะคะเฮงเฮงปังปัง โอ้โหเสียงตบมือเกรียวกราวครับ โอ้โห ถึงไหมครับเออเออเออนั่นแหละลูกเออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไรครับหมุนค่อยๆหมุนออกไปครับ เอามาหมุนตรงนี้เอาขออนุญาตนะคะ อ่าเบาๆลูกหมุนเบาๆโอเค
ลูกกันออกหน่อยกล้องไม่ได้เอามา
โอเค
ไม่เป็นไรคนนี้
อ๋อน้องจะคานออกมาแล้วค่ะ
คานออกมาแล้วนะจ๊ะถอยหลังออกมาเลย
เออโอเค โอเค
อ่าเก่งมากเลย
โอเคออกมาอีกลูกยัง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 ไม่ ยังไม่พ้นลูกยังไม่พ้นโอเค โอเค มาอีกลูกมาอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงลูก อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค โอเค โอ้ โอ้ ได้แล้วไม่ต้องคานไม่ต้องคานลงไป เอา ลุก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 ไม่เขาจะทำเองเขาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุก ลุกไม่ยอมลุกขึ้น ไม่ค่ะลุก เอ อายุหกขวบค่ะ ค่ะ เบาลูกเบาเบาเบาโอเค สองหก อ้าวหันไปเป่ารถน้ำ
พี่ขาที่หมดแล้วเนี่ย
โอเค
มาเพื่อน้องดาวโดยเฉพาะเลย
โอ้ทำงานมาเพื่อนน้องดาว <laughs> อ่าโอเค เบาลูก เออ
น้องดาวเหนื่อยไหมลูก
เออ โอ้ยกินก่อน <laughs> มีกินก่อนมีกินก่อนด้วย โอ้ สวยงามครับสวยงามครับ
เจอตัวจริง
เออค่ะ
ตามเพจเขาตลอดเนี้ยค่ะแล้วพอเจอตัวจริงแล้วดูคนลุก
ค่ะ ขนลุกใช่ไหมคะ เป็นไงคะตรงปกไหม
ตรงปกมากเลย
ตรงปกมาก
เช้ามาตักบาตรกับแม่
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องเป่าลูก
แล้วทางนี้ไม่ต้องเป่าลูก ไหนจะเป่าเป่าสิเป่าสิ มันหมานเฮงๆทุกคนนะครับมาเป่าดิ เออ โอ้ <laughs> เออกลัวน้องดาวกันหมดเลย น้องดาวน่ารักครับไม่น่ากลัวครับเน่ <laughs> โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับ <laughs> เออสวยสวยสวยแดนไหมเอาอยากแดนเอาให้แดนหน่อย ดูแล้วไม่มีเลย โอ้ยอยาก dance โอ้ยไม่ยอม เฮ้ยมันอยากเต้นใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว dance dance อีกนิด อ่ะเต้นลำละละบำชาวเกาะอ่ะไผ่ละละสนอจับใจดูเอวดูเอว <laughs> ฟังเพลงฟังจังหวะอยู่ เขา เขาแต่ยังไม่ได้เปิดเสียงไง เออเอออยากเต้นอ่ะแดนแป๊บนึง อืม โอ้ยอยากเต้นอยากเต้นโอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ขี่ได้ด้วยเหรอ ขี่ได้ด้วยเหรอขี่ไม่ได้ค่ะน้องยังเด็กอยู่ อะไรอยู่กันหน่อยนู่นเออ
กินตังเข้าไปหรือเปล่า อ้าวเคี้ยวน่ะเคี้ยวเงินนั่นน่ะนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ออกค่ะพี่ เดี๋ยวน้องก็เอาออก เต้นจนชุดจะหลุดแล้วนะ แบงค์แบงค์ออกมาเน่นไหมนะ พี่นี่จำได้หนู <laughs> ไม่สนนะแดนอย่างเดียวไม่สน ชุดไหลชุดไหลชุดไหลพี่หน่อยชุดไหลครับ <laughs> ดึงชุดหน่อยพี่หน่อยดึงชุดหน่อยชุดไหลดึงลงมานี่
โอเค
เมื่อยแล้วบ่
หนูยังไม่ได้ออกแรงเลยนะลูก ดูงวงดูงวงดูงวง ช้างนี่เขาจำว่าใครดี
ค่ะ จำค่ะจำเสียงได้ด้วยนะ ขนาดว่าเสื้อผ้าเราแพงแล้วนะพี่นิกชุดที่น้องดาวใส่อ่ะห้าหมื่น
ก็ต้องขอบคุณพวกแม่แม่เขาอุปการะนะแม่แม่
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี
ใช่ค่ะแต่ละชุดของน้องดาวนี่คือแบบ สุดๆอ่ะ
คือรวมกันสิบชุดก็ห้าแสน ส่วนใหญ่ใครตัด
นี่น้องดาวยิ้มแล้วใช่ไหม นี่น้องดาวยิ้มแล้ว
<laughs>
เริ่มเหนื่อยแล้ว
ชายเหนื่อยเลย <laughs> กลัวลูกชายผอมครับ
กลับได้ไงยังไม่เที่ยวพัทยาเลยยังไม่เที่ยว Walking Street เลย
<laughs>
เดี๋ยวจะเดินไม่ได้นะแป๊ก ไปเดิน Walking Street นี่ฝรั่งกรี๊ด กระจาย
โอ้ยลำด้วยลำด้วยลำด้วย
มันรอดท้องช้างกับท้องซวย
<laughs>
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
เก่งแล้วโอเคขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้ก็ถอดชุดแล้วนะคะ
ขอชุดนะ ขอชุดได้ไหมน้องดาวน้องดาวขอชุดได้ไหม
โอเค อ่ะลูกเขา
นายน้องดาวขอชุดนะ ได้ไหมขอชุด
ตอนนี้ถอดชุดแล้วนะคะ ไปเล่นน้ำก็ลูกเล่นน้ำมัน เอาเล่นไหมล่ะนะเล่นไหมล่ะนะ โอ้ อาบให้เจ้าของไหมลูกตักอาบให้เจ้าของมันจะได้เย็นแล้ว แม่นิกอีกแล้ว เอากาเป่าบ่เอากาเป่าแม่นิกบ่เอา เอากาเป่าแม่นิกบ่เอา เอาเป่าเบิ้ง บ่กล้าเป่าซ้ำว่ะ ไม่กล้าเป่าแม่นิก โอ้ยเฮ้ยขาที่ห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาที่ห้าเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยขาที่ห้าเฮ้ย อะไรจะขนาดนั้น ไม่เอาลูกมันกินไม่ได้ครับดาว เอาออกว่าไม่ยัง ไหนสวัสดีครับหล่อๆยัง หันมาทางนี้สิหันมาฝั่งนี้สวัสดีครับ ไหนไหนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ้ยกราบด้วย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของมันเกิดมาแล้ว บายบายบายเจ้าของมันเกิดก่อนลูก อ่าน้องดาวจะกลับแล้วนะคะ
คุณหน่อยอยู่ไหนคะ คุณหน่อยมาค่ะ
พี่นายเร็ว
คุณหน่อย
ระวังหัว กลัวกลัวไม่กล้าเข้ากลัว โอเค อืม นี่นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะ Happy Birthday นะคะ ไปกินทุเรียนที่บ้านเรา
กินทุเรียน คุยเรียบร้อยกินทุเรียน
เราก็ลืมทุเรียน
กินทุเรียน
ชอบทุเรียนเราก็ไม่รีบด้วยไง วันนี้ไม่นั้นเราก็ซื้อ
โอเค ไปขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ ผมกลับไปนอนก่อนนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
ถ้าไม่ทำงานก็ไปหาอยู่นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเดินทางกี่โมงคะ
ค่ะค่ะ มาจากสุรินทร์ค่ะ พรุ่งนี้จะเดินทาง รอดู เอฟ ซี ค่ะ ถ้าไม่เยอะก็กลับเร็ว ถ้าช้า ก็ประมาณหกโมงเย็นถ้าช้าค่ะ
เพราะว่ามันร้อนนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ต้องถามใครมีอ้อย ใครขายอ้อยบ้าง
คนเดียว